เร็วๆสู้ๆบ๊ายบายค่ะเดี๋ยวเจอกันค่ะวันศุกร์แม่มารับนะ ค่ะตอนนี้เราเจอเกลลี่แล้วทำอะไรมาคะเนี่ยทำไมหน้าเป็นอย่างนี้ ไปเร็วเร็วเร็วสายแล้วเร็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 วสู้ๆบ๊ายบายค่ะเดี๋ยวเจอกันค่ะวันศุกร์แม่มารับนะ
ไม่อยากไปเลยกลับบ้านได้ไหม
ต้องไปนะคะลูกไม่งั้นไม่ผ่านกิจกรรมนะคะทำมาเร็วส่งพี่เกียร์ก่อนครับเร็วคนเก่งเร็วเร็วเร็ว สวัสดีค่ะเกลลี่ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงกว่าแล้วนะคะ <laughs> ตื่นตื่น วันนี้เราจะไปไหนคะ
ไม่เข้าใครลูก
ไปเข้าค่ายลูกเสือนี่นะคะวันนี้ก็รีดผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้เกลลี่กำลังจะแต่งตัวแล้วเดี๋ยวแม่เกลจะต้องไปส่งเกลลี่ที่โรงเรียนนะคะเพราะว่าจะไปเข้าค่ายสามวันสองคืนครั้งแรกเลยใช่ไหมคะที่ไม่ได้นอนที่บ้านโอเคป่ะเดี๋ยวเราไปรีบแต่งตัวกันดีกว่าค่ะเดี๋ยวไม่ทันรถเนาะไปแต่งตัวกันเลย นี่นะคะทุกคนตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงสี่สิบเจ็ดนาทีแล้วนะคะ ซึ่งเกลลี่ยังไม่เสร็จเลยและนี่นะคะก็คือของที่เกลลี่จะต้องเอาไปเข้าค่ายสามวันสองคืนนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะทันหรือเปล่านะคะเพราะว่าคุณครูบอกว่าให้ไปก่อนแปดโมงใช่ไหมเกลลี่ตอนนี้ยังไม่ถึงโรงเรียนเลยเร็วๆใส่ผ้าพันคอลูกเร็วๆตอนนี้ธันวานะคะแม่เกดปลุกแล้วนะคะปกติเขาจะไม่ได้ไปส่งเกลลี่ไปโรงเรียนนะคะแต่ว่าอ้าวหลับแต่ว่าวันนี้เกลลี่เข้าค่ายคุณแม่ก็เลยอยากไปส่งธันวา <laughs> ธันวาไปส่งพี่เกลไหมครับ <laughs> เมื่อกี้ธันวานอนบนห้องนะแม่เกดปลุกลงมาข้างล่างแล้วนะคะธันวาครับธันวาครับอ้าวธันวาหลับแล้วนี่ต้องอุ้มขึ้นรถแล้วนะ วันนี้แม่ไปส่งพี่เกลวันหนึ่งนะครับเดี๋ยวกลับมาค่อยนอนต่อนะ หนูง่วงนอนมากเลยอ่ะแม่ ไปค่ะเกลลี่เร็วเดี๋ยวเราจะไปกันแล้วค่ะเร็ว ไปเร็วเกลลี่เหลือเวลาอีกสิบนาทีสุดท้ายแล้วเร็ว <laughs> เกลลี่เตรียมของนะคะ ไปแล้วนะคะตอนนี้พ่อแบงค์ถือของไปแล้วตอนนี้สายแล้วเร็วเร็วเร็ว
ไม่อยากไปเลยกลับบ้านได้ไหม
<laughs> มันไม่ได้ ต้องไปนะคะลูกไม่งั้นไม่ผ่านกิจกรรมนะคะทุกคนดูนี่ค่ะทุกคนโอ้ เหลือเวลานิดเดียวจะแปดโมงแล้ว
แค่นี้ไม่ต้องไปแล้ว
<laughs> ไปเร็ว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 
ไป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 
ธันวา <laughs> ธันวาเร็วส่งพี่เกียร์ก่อนครับเร็วคนเก่งเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวแม่พาไปซื้อขนมโอเคไหมแม่พาไปเซเว่นซื้อขนมโอเคไหมครับ ไปเร็วเร็วลุกเร็วตอนนี้ธันวาขึ้นรถแล้วครับอ่ะแม่ผ้าห่มมาให้ อ้าวห่มผ้าเลย ไปค่ะเกลลี่เหลือเวลาอีกประมาณเจ็ดนาทีสุดท้ายแล้วเร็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 ว นี่นะคะก็คือของทุกอย่างที่เราเตรียมไปเข้าค่ายคือแบกอย่างเดียวเลยนะรอบนี้ สามวันสองคืน สุดยอดมาก <laughs> เสื้อกันหนาวไปหรือยังคะ
อ๋ออยู่ในบ้าน
เอาเร็ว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  ลืมเสื้อกันหนาวนะคะถ้าแม่ไม่เตือนก็ไม่มีแล้วเร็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 วลูกเร็วเร็ว ไปเสื้อกันหนาวมาเสื้อกันหนาวโรงเรียนกับเสื้อกันหนาวธรรมดาก็ได้ค่ะ มันหนาวนะไปตัวเดียวเหรอ
ใช่ เขาให้เอาแค่อันนี้ไปเมื่อวานถามพี่เขาแล้ว
โอ้มันหนาว เอาล็อกบ้านล็อกบ้าน ไปเร็วเร็วขึ้นรถเลยเร็ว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  ไปเร็วเร็วเร็วสายแล้วเร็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 ว นี่นะคะตอนนี้เกลลี่ก็ขึ้นรถมาเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้เหลือเวลาอีกสามนาทีน่าจะไม่ทันแต่เรามาลุ้นมาลุ้นกันว่าจะขึ้นรถที่โรงเรียนทันหรือเปล่านะคะ ใช่ไหมคะเกลลี่ นี่นะคะถึงโรงเรียนแล้วเพื่อนๆอยู่ข้างหลังโรงเรียนใช่ไหมลูกปาขนของขนของก่อนเร็ว โอ้ยหนักมากโอ้ยเอาลูกอีกอันนึงค่ะลูก ไปบ๊ายบายนะ สู้ๆบ๊ายบายค่ะเดี๋ยวเจอกันค่ะวันศุกร์แม่มารับนะ นี่นะคะตอนนี้เราเจอเกลลี่แล้วทำอะไรมาคะเนี่ยทำไมหน้าเป็นอย่างนี้นี่นะคะเกลลี่จะนอนในเต็นท์นะคะทุกคนโอเคถ้ามีอะไรบอกคุณครูนะลูก แม่กลับแล้วนะ จุ๊บ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะแม่เกดมีภารกิจเอาแฟ้มใบงานนะคะไปส่งเกลลี่ที่เข้าค่ายนะคะเนื่องจากว่าวันนี้เกลลี่เข้าค่ายลูกเสือนะคะแล้วก็จะเข้าค่ายประมาณสามวันสองคืนนะคะทุกคนแต่ว่าตอนนี้นะคะเกลลี่เขาลืมเอาแฟ้มอันนี้ไปซึ่งจะได้ใช้ในวันพรุ่งนี้ของวันที่สองนะคะก็คือเขาจะเล่นรอบกองไฟนะคะก็เป็นบทละครของเขาที่เขาจะต้องพากย์ให้เพื่อนๆนะคะทุกคนนี่เลยลืมเอาไปแม่เกดต้องเอาไปส่งให้เกลลี่นะคะเดี๋ยวเราไปดูเกลลี่กันค่ะว่าตอนนี้เกลลี่กำลังทำอะไรอยู่นะคะตอนนี้แม่เกดเตรียมของให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เข้าค่ายเลยค่ะ ไปค่ะทุกคนตอนนี้นะคะแม่เกดขึ้นรถมาแล้วนะคะแล้วก็มีน้องธันวามาด้วยใช่ไหมคะธันวาไหนสวัสดีค่ะพี่ๆกันเร็วสวัสดีครับ <laughs> ธันวาจะไปเอาของให้พี่เกลใช่ไหมครับโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เข้าค่ายเลยค่ะ นี่นะคะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็มาถึงแล้วนะคะที่เข้าค่ายเกลลี่นะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในกันนะคะทุกคน นี่นะคะตอนนี้เราเจอเกลลี่แล้วทำอะไรมาคะเนี่ยทำไมหน้าเป็นอย่างนี้ <laughs> เมื่อกี้ยืมตังค์ครูกี่บาทคะ อ่ะ อันนี้เอามาใช้ลูกสองร้อยยี่สิบ อันนี้บทละครต้องเอาหมดไหมหรือว่าจะแผ่นเดียว อ่ะงั้นก็เอาของข้างในออกมาให้แม่โอเค นี่นะคะเกลลี่จะนอนในเต็นท์นะคะทุกคน คิดถึง เมื่อกี้พี่เกลลี่ใส่ผิดนะคะพ่อกำลังแก้ให้ เกลลี่กลัวไหมถ้านอนถ้านอนแบบนี้กลัวไหมคะ แต่ว่าเรานอนใกล้เต็นท์ครูใช่ไหมคะโอเคถ้ามีอะไรบอกคุณครูนะลูก นี่นะคะเดี๋ยวเกลลี่จะต้องไปทำกิจกรรมแล้วใช่ไหมคะลูก โอเคบ๊ายบาย จุ๊บ แม่กลับแล้วนะ ไปแล้วพี่เกลไปแล้ว นี่นะคะทุกคนตอนนี้แม่เกดก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะแต่ว่าเกลลี่นะคะเขาลืมเอาผ้าห่มไปค่ะทุกคนเราก็เลยจะเอาผ้าห่มของเขาไปให้นะคะแต่ว่ารอบนี้แม่เกดไม่ได้ไปนะคะจะฝากให้พ่อแบงค์เอาไปให้น้องเกลลี่นะคะทุกคนนี่ตอนนี้ก็ได้ผ้าห่มแล้วแล้วก็ซื้อขนมไปฝากเกลลี่ด้วยนะคะก็จะมีแต่ของโปรดของเกลลี่ทั้งนั้นเลยนี่นี่นะคะทุกคนก็จะมีนี่เลยครีมอาบน้ำนะคะอันนี้แม่เกดซื้อเสริมไปให้นะคะแล้วก็จะมีอิชิตันฟันโอไมโลนะคะแล้วก็จะเป็นขนมแบบนี้เลย อาหารเช้านะคะทุกคน แล้วก็จะมีขนมอันนี้ที่เกลลี่ชอบนะคะ กับอันนี้ หรือกับคนนี้หรือเปล่า <laughs> รอบนี้ธรรมาไม่ได้ไปกับพ่อนะครับโอเคไหมครับแต่ให้พ่อไปเองเนาะเพราะว่าตอนนี้มืดแล้วใช่ไหมครับตอนนี้ก็เกือบหนึ่งทุ่มหนึ่งทุ่มแล้วนะคะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราจะให้พ่อแบงค์นะคะเอาไปส่งให้เกลลี่กันเลยค่ะ ไปแล้วค่ะตอนนี้พ่อแบงค์กำลังทำภารกิจเอาของไปให้เกลลี่นะคะนี่บ๊ายบาย นี่พ่อจะเอาของไปให้เกลลี่นะคะแล้วก็จะเลยไปเล่นบอลกับเพื่อนๆใช่ไหมคะธันวาธันวาอยู่กับแม่สองคนเหงาไหมวันนี้พี่เกลไม่เหงา วันนี้พี่เกลไม่ได้อยู่เล่นกับน้องธันวาเลยใช่ไหมครับธันวาหันหน้ามาหาคุณแม่สิคิดถึงพี่เกลไหมครับลูก คิดถึงเหรอลูกเดี๋ยวพี่เกลก็กลับมาแล้วเนาะลูกเนาะโอเค นี่ตอนนี้เราเจอเราเจอเกลลี่แล้วค่ะสวัสดีค่ะ ครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะแม่เกดแวะมาซื้อไฟฉายให้เกลลี่นะคะเดี๋ยวเราจะต้องเอาไฟฉายไปให้น้องเกลลี่นะคะคืนนี้ก็คืนที่สองแล้วนะคะพรุ่งนี้ก็จะได้กลับบ้านแล้วค่ะทุกคนแต่ว่าเนื่องจากว่าเกลลี่เอาไฟฉายไปแต่ว่าถ่านแล้วก็แบตหมดเลยนะคะแม่เกดก็เลยต้องซื้อไปเพิ่มนะคะวันนี้ก็เอาถ่านจุกๆไปเลยนะคะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปหาเกลลี่ที่เข้าค่ายกันค่ะ นี่นะคะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่เข้าค่ายแล้วนะคะเมื่อกี้แวะเซเว่นนะคะซื้อขนมมาฝากเกลลี่นะคะทุกคนนี่ตอนนี้รอธันวาก่อนนะคะนี่ธันวากำลังฉายไฟฉายกลัวมืดนะคะก็เลยซื้อไฟฉายมาให้ธันวาอีกอันหนึ่งไปเดี๋ยวเราเข้าไปหาเกลลี่กันค่ะตอนนี้มีกิจกรรมการแสดงรอบกองไฟด้วยนะคะทุกคนไปดูกันเลยไปค่ะทุกคนตอนนี้เรากำลังเดินเข้ามานะคะ ดูซิว่าจะอยู่ตรงไหนนะคะของจุดที่เข้าค่ายนะคะ มาแล้ว นี่ตอนนี้เราเจอเราเจอเกลลี่แล้วค่ะสวัสดีค่ะสนุกไหมคะวันนี้คืนคืนที่สองแล้วใช่ไหมลูก นี่อ้าวแม่เกดส่งของให้เกลลี่แล้วนะคะ รอบกองไฟเล่นหรือยังอะลูก
อันนี้ก็คือ
เอายังใช่ไหมคะ
ชื่อพี่หญิงนะคะ
สวัสดีค่ะ ไหนคนดูแลน้องเกลไหนคนที่แบบว่านอนกับน้องเกล
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คนดัง
นี่เกลลี่เกลลี่จะไปแล้วใช่ไหมลูกเดี๋ยวเราจะไปเล่นรอบกองไฟเนาะอยู่อยู่ตรงโน้นนะคะทุกคน มันก็จะมืดๆหน่อยนะ <laughs> ไปแล้วสนุกสนานมาก
ลูกเสือเนตรนารีจ๋า
ไปแล้วนะคะ ตอนนี้เกลลี่ก็เข้าแถวแล้วนะคะกำลังจะร่วมกิจกรรมเล่นรอบกองไฟนะคะทุกคน
เข้าแถวตอนเลิกครับเข้าแถวตอนเลิกตามหมู่เลย แต่ย่างถูกเผามันเลยโดนเสียบมันเลยโดนเสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริงร้อนร้อนจริง ดูควันตาน้องเอ๋ยพี่มา ขอเสียงคนโสดหน่อยแล้ว สามสิบ สามสิบไปยังสูง คนไหน คนไหนนั่งลงทีหลัง คนไหนนั่งลงทีหลัง มาเปิดเลยว่า ผมบอกอาอุวะอุวะ ยกไปกันเลย
นี่นะคะ ตอนนี้ธันวาออกมาแล้วนะคะธันวาก็มาซื้อลูกชิ้นไส้กรอกร้านนี้นะคะ ทุกคนเขาก็มีของมาขายด้วย นี่นะคะ ตอนนี้เราซื้อของกินเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวแม่เกดก็จะต้องขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้เกลลี่เขาก็กำลังจะอ่าเข้าค่ายแล้วก็จะร่วมกิจกรรมกับเพื่อนๆนะคะ ก็เราก็ไม่อยากรบกวนเขานะคะทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะแม่เกดจะลงตอนไปรับน้องเกลลี่ที่ค่ายอีกรอบนึงนะคะ แล้วยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะเกลลี่ <laughs> ไปเข้าค่ายมาสนุกไหมคะ
สนุกมากเลย
ทำหมวกพี่เกลพูพี่หมดแล้ว
โอ้ยอย่านะ
โมจิพี่เกลกลับมาแล้วค่ะ ดีใจไหมคะพี่เกลกลับมาแล้วลูก สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เรากำลังเดินทางไปรับเกลลี่ที่โรงเรียนนะคะ เนื่องจากว่าเกลลี่ไปเข้าค่ายสามวันสองคืนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้คุณครูบอกว่าให้ไปรับเกลลี่ได้ที่โรงเรียนแล้วนะคะ ทุกคนไปเดี๋ยวเราไปรับเกลลี่กันเลยค่ะ นี่มีคุณครูกับเพื่อนๆนะคะ ถือของมาให้ด้วย เป็นไงเกลลี่ <laughs> ไปเข้าค่ายมาสนุกไหมคะ
สนุกมากเลย
สนุกมากเหรอ คุณครูบอกว่าร้องไห้ใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
ร้องไห้ทำไมคะ
พ่อผี
กลัวผี อ๋อ คิดถึงแม่ไหม
สนุกมาก
อ๋อ คิดถึงมากเลย น้ำตาคลอครูใหญ่เดินมาพูดกับแม่ว่าเกลลี่น้ำตาคลอใช่ไหมคะวันแรก
ใช่
แล้วคุณครูเดินมาคุยกับเกลลี่เหรอคะ
ใช่
อ๋อ เกลลี่คิดถึงแมวไหมคะ
คิดถึงที่สุดในโลกเลย
<laughs> กินข้าวมายังคะวันนี้
กินแล้ว
ประสบการณ์การเข้าค่ายนอนที่นู่นสองคืนเป็นไงบ้างคะ
ก็คืนแรกนอนไม่หลับ
คืนแรกนอนไม่หลับ
คืนที่สองคือถึง เท้าเนี่ยไปเหยียบผ้าใช่ไหมนอนเลยสลบ
เพราะว่าเกลลี่เล่นรอบกองไฟใช่ไหมคะ
แล้วก็ไปเดินทางไกลด้วยหกกิโล
อ๋อเดินทางไกล เออ นี่นะคะ เดี๋ยวเกลลี่กลับบ้านก็จะไปหาน้องแมวก่อนเลยใช่ไหมคะ
ใช่
เอ๊ะเขาคิดถึงน้องแมวมากนะทุกคน
เล่นด้วย
วันนี้ใส่ชุดเนตรนารีกี่วันแล้วคะเนี่ย
วันเมื่อวานอะไม่ได้ใส่
อ๋อเมื่อวานไม่ได้ใส่
แต่ว่าวันแรกใส่วันนี้ก็ใส่เพราะว่าต้องใส่เครื่องแบบกลับบ้าน
อ๋อใช่แล้วใช่ไหมคะ เพราะว่าเราใส่ชุดนี้ไปใช่ไหมคะ นี่นะคะ วันที่สองแม่เกดเอาตุ๊กตานี้มาให้เกลลี่ด้วยใช่ไหมคะเอ้ยหรือว่าวันแรก วันแรกวันแรกเออตอนตอนที่คุณพ่อเอาไปให้ใช่ไหมคะเอาตุ๊กตาน้องแกะไปด้วยนี่
เออวันแรก
อันนี้ใครซื้อให้คะ
อันนี้หนูปลาโป่งได้จ้ะ
อ๋อปลาโป่งได้ใช่ไหมคะ นี่รักมากก็เลยเอาไปให้หนึ่งตัวนะคะกลัวนอนไม่หลับเป็นไงธันวาธันวาคิดถึงพี่เกลไหมครับ
มีคนร้องไห้เลย
คิดถึง โอ้โห คิดถึงพี่เกลนี่ทำหมวกพี่เกลบูพี่หมดแล้ว
อย่านะ อุ้ยวะ
ไปบูพี่ของเขาทำไมฮะ นี่หมันเขี้ยวใช่ไหม ไม่ได้เจอพี่เกลหลายวันใช่ไหมคะสองวันสามวันเนาะ คิดถึงเหรอ อ๋อแต่กลับบ้านไปเล่นกับพี่เกลนะครับ รู้เปล่า โอเค นี่นะคะ ตอนนี้เรากลับมาบ้านแล้วค่ะ นี่มาหาน้องแมวก่อนเลยโมจิ พี่เกลลี่คิดถึงมากเลยใช่ไหมคะ
คิดถึงที่สุดเลย
เออคิดถึงที่สุดเลย อีกตัวนึงอยู่ไหนคะ อีกตัวนึงไปเอามา
นี่
นี่โมจิ พี่เกลกลับมาแล้วค่ะ ดีใจไหมคะ พี่เกลกลับมาแล้วลูก โอ้โห จิ๊ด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 
อุ้ยได้ช่วยอาหารใหม่ด้วยเหรอ
ใช่แม่เกดซื้อให้มันใหม่ นี่ว้าชะกัดไหนคะพี่เกล ดีใจไหมคะกลับมาบ้านแล้ว
ดีใจมากอันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้แปรงล้างหน้าค่ะ
ของใคร
ผมให้เกลลี่ขัด <laughs> หลังจากที่เราไปเข้าค่ายมานะคะ บุกน้ำลุยไฟบุกป่าบุกโคลนมานะคะ ก็เลยซื้ออันนี้มาให้
ดำ ดำ
ใช่ มาเล่าประสบการณ์เพื่อนๆฟังซิสองคืนสามวันรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
วันแรก
สิ่งแรกเลย สิ่งแรกเลยก็คือเราได้เข้าฐานต่างๆ ด่านต่างๆ ของการผจญ่ภัย
ใช
เป็นยังไงบ้างคะ
คือดีมากแล้วคือวันที่สองคือสนุกกว่าวันแรกมาก
ใช่ วันที่สองเราทำอะไรบ้างอะลูก
ๆวันที่สองได้
โอ้
วันที่สองได้เล่นน้ำเล่นปีนป่ายเล่นแบบสลิง เล่น ว ฐานการทรงตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ชอบมากเลยใช่ไหมลูกเฮ้ยอยากเข้าค่ายอีกไหมคะ
ไม่
<laughs> เพราะว่าอยากอยู่บ้านใช่ไหม
ใช
แล้วก็เพื่อนๆที่ดูอยู่นะคะ
่
เขาบอกว่ามีหลายคนเลย มีหลายคอมเมนต์เลยบอกว่าเดี๋ยวเขาก็จะไปเข้าค่ายเหมือนกัน ยังไงก็สู้ๆกันนะคะ ทุกคน เพราะว่าการที่เราเข้าค่ายใช่
สู้ๆเตรียมไฟฉายไปเตรียมอะไรไปด้วย
การที่เราเข้าค่ายก็ฝึก ฝึกให้เราอยู่ได้ด้วยตัวเรา อยู่กับเพื่อนนะคะ ทุกคน ก็จะจากบ้านวันหนึ่งสองวันอะไรก็แล้วแต่โรงเรียนเนาะ
ใช่
โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวไปเกดให้เกลลี่ไปอาบน้ำพักผ่อนก่อนเนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปน้องเกลลี่นะคะ ไปเข้าค่ายเนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า กดไลค์กดแชร์เกลลี่นะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย